สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับรายการ CEO Talk และผมพงษ์พสุอุณาพรหมเป็นประจำทาง Giffarine Channel นะครับ และวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับที่เรามีคำถามดีๆ และคำตอบดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคย จากแขกรับเชิญของเรา นั่นก็คือท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ ยูนิตี้ จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารคนนะครับที่ถามเข้ามา เขาบอกว่างานทุกงานบนโลกใบนี้ต้องเกี่ยวข้องกับคนทั้งสิ้น ถ้าเราจะประสบความสำเร็จในการทำงานเนี่ย มันหมายถึงเราเองต้องเรียนรู้วิธีการบริหารคนให้เป็นจริงหรือเปล่าครับคุณหมอ และถ้าเกิดเราบริหารคนได้ นั่นหมายถึงเราก็จะประสบความสำเร็จได้
ถ้าในกิฟฟารีนต้องบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ข้อ ข้อ ข้อความนี้เป็นความจริงนะคะเพราะว่างานของเราเนี่ยเป็นงานที่ตัวท่านเองเนี่ยก้าวเข้ามาก่อนในฐานะที่มี
ครับ
upline หรือเป็นโค้ชที่มาแนะนำ
ครับ
แล้วหมอก็จะบอกว่าบริษัทกิฟฟารีนเหมือนบริษัทแม่ ตัวท่านเองเนี่ยเปรียบเสมือนเจ้าของบริษัทลูก แล้วก็เริ่มต้นเปิดบริษัทและทำงานร่วมกับบริษัทแม่
ครับ
นั่นหมายความว่าวันแรกของท่านมีท่านอยู่เพียงคนเดียว
อืม
แล้วก็มีโค้ชกับบริษัทแม่
ครับ
เพราะฉะนั้นบริษัทของท่านจะโตมากโตน้อยมันขึ้นกับว่าท่านมีความสามารถที่จะทำให้มีคนเนี่ยเต็มอกเต็มใจ
ครับ
จะมาอยู่ในเครือข่ายของท่านมากน้อยแค่ไหน คนที่จะเต็มอกเต็มใจเข้ามาอยู่ในเครือข่ายของท่านเนี่ยก็อาจจะมาอยู่ในฐานะเจ้าของกิฟฟารีนชนิดซื้อใช้อย่างเดียวเป็นผู้บริโภค
ครับ
หรือเป็นเจ้าของกิฟฟารีนชนิดทำธุรกิจเหมือนเป็นเจ้าของบริษัทลูกเหมือนเหมือนกันอาจารย์เห็นเอเห็นไหมคะว่าทั้งหมดเริ่มต้นที่คนทั้งสิ้น
ครับ อ่า
นะคะ
ใช่ครับ
ส่วนรายได้ก็มาจากคนที่เข้ามาด้วยความเต็มใจเนี่ยซื้อสินค้าใช้เท่าที่เขาอยากจะใช้ในครอบครัว
ครับ
แล้วเรื่องราวของ
อืม
Giffarine ก็มาจากเรื่องราวของคนกับเรื่องราวของสินค้า
ครับ
นี่เรื่องราวของสินค้าเนี่ยมันก็อาจจะไม่ต่างกับธุรกิจอื่นหรอกนะคะว่าถ้าสินค้ามีคุณภาพดีคนชื่นชอบเขาก็จะซื้อใช้แล้วก็ซื้อซ้ำเพียงแต่ว่าของเราเนี่ยซื้อขายกันอยู่ในบริษัทของเราเอง
ครับ ครับ อืม
เจ้าของซื้อใช้เองว่างั้นเถอะ
ครับ
แต่ไอ้เรื่องจะทำให้คนเต็มอกเต็มใจจากคนทั้งประเทศจากคนที่คุณรู้จักเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเข้ามาอยู่กับคุณและชวนกันต่อๆไปเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของการบริหารคนล้วนๆเลยค่ะอาจารย์เอกแถมยังไม่มีความว่าเจ้านายไม่มีคำว่าลูกน้องคุณก็ไม่มีวันจะเป็นเจ้านายของคนที่คุณไปเชิญมาเขาไปชวนใครมาก็ไม่มีใครเป็นลูกน้องใครทั้งนั้นเพราะฉะนั้นอะไรล่ะจะร้อยคนเนี่ยที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขโดยที่ไม่ใช่เจ้านายและไม่ใช่ลูกน้อง
ครับ อืม ครับ ครับ การที่เราจะเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจของคนจำนวนมากได้นะ คุณหมอมองว่า
ค่ะ
มันมีสูตรลับของความสำเร็จในข้อนี้ หรือมีวิธีการอะไรไหมครับ ที่จะทำให้เราสามารถเข้าไปนั่งอยู่ในใจเขาได้
ประโยคสั้นๆที่จะพูดเลยนะคะว่าหัดเป็นคนที่พยายามที่จะเข้าใจคนอื่นให้มากที่สุดอย่าพยายามจะคิดแต่ว่าฉันจะทำอะไรแต่พยายามจะคิดว่าคนที่กำลังจะไปชวน
ครับ อืม
หรือคนที่ชวนมาแล้วเนี่ยอยู่กับเราแล้ววันนี้เขาต้องการอะไร เขาคิดอะไรอยู่ อะไรคือสิ่งที่เขาชอบ อะไรสิ่งที่เขาไม่ชอบ แล้ววิธีการใดจะทำให้คนคนนี้สามารถที่จะเห็นด้วยกับเราและทำในสิ่งที่เราแนะนำได้
ครับ
เขาถึงบอกว่าโลกใบนี้เวลานี้ต้องเหมือนกับเข้าไปนั่งในหัวใจของผู้มุ่งหวัง เข้าไปนั่งในหัวใจของ downline เข้าไปนั่งในหัวใจของผู้บริโภคให้ได้ และปรับตัวเองให้เข้ากับคนอื่นให้ได้ตลอดเวลา ไม่ใช่รอให้โลกมาปรับตัวเข้ากับเรา แต่เราต้องปรับตัวให้เข้ากับโลกค่ะ
อืม ครับ บางคนคาดหวังว่าจะอยู่เฉยๆ และให้โลกเนี่ยมาหมุนรอบตัวเขา
ใช่
เออ ซึ่งหลายๆคนบอกว่าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
แล้วเวลาไปชวนคนมาก็จะบอกว่าจงเชื่อพี่ จงเชื่อ upline และ upline ก็ไม่เคยเปลี่ยนความคิดตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา
ครับ
ในขณะที่โลกมันหมุนไปถึงไหนต่อไหนแล้วเนี่ย คนที่เชื่อ upline คนนั้นก็คงไม่สามารถจะไปชวนคนอื่นต่อได้ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการบริหารคนเนี่ย เราต้องเรียนรู้อย่างหนึ่งว่าใน Giffarine เนี่ย จุดหนึ่งก็คือการบริหารความหวังของคนที่ก้าวเข้ามาในธุรกิจใช่ไหมคุณหมอว่าแต่ละคนมีความคาดหวังในธุรกิจที่ต่างกัน
ค่ะ
บางคนก็คาดหวังรายได้หลักหมื่น บางคนบอกว่ารายได้ไม่สนใจคาดหวัง เอ่อ เขาเรียกว่าความสุขได้มีโอกาสเจอเพื่อนเจอสังคม แต่สิ่งที่สำคัญอีกข้อหนึ่งคาดหวังว่าเขาจะได้ upline ที่สามารถพาเขาไปรอดเนี่ยสิคุณหมอ
มันมีหลายอย่างนะคะอาจารย์เอกนะคะ
เออ ครับ
คนบางคนก็อยากได้ upline ที่พาเขาไปรอด
ครับ
นะคะ คนบางคนที่ยังอยากเป็นแค่ผู้บริโภคก็อยากจะได้
อืม
upline แค่ที่ให้เวลาเขาพอสมควรไม่มารุกเวลา
ดู อ่า ครับ
ส่วนตัวของเขามากเกินไปเขาต้องการถามอะไรก็ให้เขาไม่ได้มีโอกาสถาม
ครับ
แต่ในเวลาที่เขายังไม่ต้องการก็อย่าไปอยู่กับเขาตลอดเวลาจนน่ารำคาญ อันนี้ก็เป็นต้นหรือ
ครับ มันเหมือนกับรุกเร้ามากเกินไป
หรือบางทีวันนี้เขาอยากซื้อใช้ไปก่อน สนใจไม่สนใจ แต่ยังไม่พร้อมอ่ะ อยากดูไปก่อนได้ไหม
ครับ
แต่กลับถูกรุกว่าทำไมไม่ไปประชุม
ครับ
ทำไมไม่ทำงาน ทำไมไม่ทำยอด เผลอๆไอ้ที่คิดว่าจะเป็นแค่ผู้บริโภคก็เลยเลิกไปซะเลยเป็นต้นนะคะ
ครับ
หรือแม้กระทั่งคนที่อยากทำธุรกิจนะอาจารย์เอกก็คิดไม่เหมือนกัน
ครับ
มันขึ้นกับกลุ่มคนค่ะ กลุ่มคนที่เขาคิดว่าเขามีความรู้น้อย
ครับ
เขาต้องการความช่วยเหลือมากๆเนี่ย เขาต้องการตามเหมือนลูกเจี๊ยบตามแม่เลยนะ อยากให้ท่านกางปีกออกไปเนี่ย
<chuckles>
แล้วดูแลคุ้มครองปกป้องเขาตลอดเวลา แต่กับคนบางคนเขามีความรู้สึกว่าเขามีเวลาจำกัด
ครับ
ในเวลาที่จำกัดเนี่ย เดี๋ยวเขาบอกเองอะว่าเขาอยากให้คุณมาทำอะไรให้บ้าง
อืม
ถ้าสงสัยตรงไหนเขาจะถามถ้ายังไม่สงสัยเขาจะไม่ถาม
ครับ
แล้วเขายังไม่อยากไปประชุม คุณก็อย่าเพิ่งบังคับเขานะ เห็นไหมคะว่าคนไม่เหมือนกัน
อาเพราะฉะนั้นต้อง
ค่ะ
ต้องเรียนรู้ เขาเรียกอุปนิสัยใจคอของคนที่เราอยู่ด้วยนะ
ใช่
ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร พร้อมมากพร้อมน้อย แล้วก็เลือกวิธีการที่จะประคับประคองความรู้สึกให้มีสายสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นเอาไว้
ที่สำคัญเนี่ยนะคะคุณต้องทำให้เขาเนี่ยรักและมีความรู้สึกที่เป็นบวกต่อคุณตลอดเวลา
ครับ
อย่าทำให้ใครที่อยู่ด้วยเกิดความรู้สึกลบมากเกินไปไอ้ความรู้สึกลบนี่มันอาจจะเกิดจากหลายอย่างนะ
ครับ ครับ
บังคับบีบคั้นตื้อหรือดูแล้วเอาเปรียบดูแล้วไม่จริงใจ
อืม
อะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะที่จะเกิดขึ้นต้องระมัดระวังให้มากๆนะคะ
ครับ ครับ เอาละครับ เราได้เรียนรู้วิธีการในการบริหารคนกันไปแล้ว ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ผมเชื่อว่าจะทำให้เราอยู่บนโลกใบนี้อย่างมีความสุขและมีความสำเร็จไปพร้อมๆกันครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมพร้อมทั้งคุณหมอต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ